Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสถานการณ์ของเซ็ตนั้นก็ดูเหมือนว่าเช้าจะเปิดมาลบ แต่ว่าตอนนี้เปิดปิดบวกนะครับ ปิดช่วงเช้าด้วยบวก สองจุดสองห้า เซ็ตกลับขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดห้า จุดนะครับ โดยที่ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกเช่นเดียวกันนะครับ บวกไป สี่จุดศูนย์สอง จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม จุดนะครับ ราคาทองคำก็ดูเหมือนว่าทรงๆตัวนะครับ เขาบอกว่าลบไปหนึ่งแต่จริงๆแล้ว คือปกติมันก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ศูนย์ กว่าๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะปิดขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ออนต่อดอลลาร์นะครับ Brent Spot ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่า sideway up ขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ค่าเงินบาทดูเหมือนว่าจะแข็งค่าขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ โดยปกติอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกห้า ขึ้นไปนะครับ นี่ก็ถือว่า มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะครับ ราคาของ เงินเยนนะครับ ก็ดูเหมือนว่าทรงทรงตัวนะครับ อ่อนค่าขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ เยนต่อดอลลาร์นะครับ สถานการณ์ทั่วไปเราก็จบในการที่ดูช่วงชั่วข่าวนะครับ เราจะไปดูนะครับ ดูเม็ดเงินดีกว่านะครับ ว่ามีหุ้นอะไรที่มีเม็ดเงินเข้ามากที่สุดในของครึ่งวันแรกวันนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นปตท อี พี นะครับ หรือ PTTEP นะครับ ก็มีเม็ดเงินเข้ามาตั้ง เจ็ดสิบจุดศูนย์หก เอ็ม นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ ส่วน value นั้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สาม เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เข้ามาอย่างสวยงามและบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทนะครับสำหรับปตท อี พี หรืออยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เรามาดูพื้นฐานของเขานะครับ Fundamental นะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด นะครับ แล้วก็มี yield อยู่ หกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ สี่จุดแปดหก นะครับ มีการปันผลอยู่ตั้ง ห้า บาทนะครับ ถือว่าปันผลเยอะทีเดียวนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา บวกอยู่ ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา บวกอยู่ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราเข้าไปดูนะครับว่าลักษณะของ ราคากับกราฟนั้นจะเป็นจังหวะให้เราเข้าเก็งกำไรหรือทำอย่างไรต่อ ก็ดูจากกราฟก็จะเห็นว่าเขามีโอกาสที่จะทำกำไรกลับขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ หรือจะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับจากนะครับ จาก เขาลงมาสมมุติว่านะครับเราเข้าไปดูนะครับว่าลักษณะของการเคลื่อนที่ของราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุด เมื่อเข้ามาต่ำสุดจะถูกบีบขึ้นไปในสูงสุด แล้วก็จะลงมาที่ต่ำสุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามอัตโนมัติเป็นไปตาม loop ของมันนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดไปทางขวามือนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือว่าเข้ามาที่จุดต่ำสุดแล้วขึ้นไปที่จุดสูงสุด เราก็ถูกบีบกลับลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วก็จะถูกบีบกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปของเราก็คือ จังหวะที่จะขึ้นไปที่ linear regression สูงสุด เราก็ดูได้จากตัวนี้นะครับในการเก็งกำไรก็คือว่าคือคือหุ้นส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะขึ้นแบบนี้ก็คือ เมื่อต่ำสุดเขาจะถูกบีบขึ้นไปสูงสุด แล้วเขาก็จะถูกบีบลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อแตะปุ่มเมื่อแตะเส้นด้านล่างเสร็จทางจังหวะถัดไปเขาก็จะเป็นจังหวะที่จะพุ่งฝั่งไปฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็เข้าใจว่าเขากำลังจะพุ่งขึ้นไปฝั่งตรงข้าม แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นคืออะไรครับ Bollinger Band บีบตัวเข้ามาหากันนะครับ Bollinger Band บีบตัวเข้ามาหากัน แล้วเขาเลือกอยู่ฝั่งอยู่อยู่ด้านบนของกึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายความว่าราคาจะพุ่งกระโฉดขึ้นไป มีโอกาสขึ้นไปชน หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ก็จับตาดูนะครับว่า PTTEP นี้มีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็จะย่อตัวลงมาก่อนที่จะสะสมพลังพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับปตท อี พี ถ้าเกิดท่านนักนักลงทุนเห็นเห็นชอบก็อาจจะเก็งกำไรได้ด้วยการเข้าที่ราคาปัจจุบันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็ยังห่างจาก Overbought นะครับ หมายว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ ราคาก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ถือว่าพุ่งยาวขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ จังหวะก็กำลังจะพุ่ง sideway ตามขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้นั้น volume ยังเข้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศของอาทิตย์ก่อนก็ไม่ได้เข้านะครับ แต่ว่า volume วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาตั้ง หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับสำหรับ volume นะครับล้านนะครับ หน่วยเป็นล้านนะครับ จังหวะวันนี้ก็ถือว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราดูนะครับจังหวะนี้นะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เป็นโอกาสที่จะดีดขึ้นไปที่นะครับที่ระยะถ้าเป็น day trade ก็จะขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยถึง ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตอนบ่ายอาจจะขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทได้ แต่ว่าจังหวะยาวของเขานั้น หรือจังหวะช่วงสั้นๆนี่จะมีโอกาสจะวิ่งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ก็ท่านก็กรุณาดูเปรียบเทียบกับราคาของ Time Frame Day เอ้ย Time Frame Week นะครับ ก็เห็นว่าจังหวะของเขานั้นจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะเขาเขาบีบเข้ามาของ Bollinger Band อะไรก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามา ถ้าเขาเลือกยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ยืนอยู่ฝั่งข้างบนเขาก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับโอกาสจะไปที่ สองร้อย บาทได้นะครับสำหรับปตท อี พี ถ้าเกิดท่านเห็นอย่างนี้ก็เข้าเก็งกำไรเอาไว้เลยนะครับ อยู่ที่ท่านนักทุนนะครับ พิจารณาดูดีๆนะครับ ก็ก่อนดูพื้นฐานดูอะไรพวกนี้เราก็ไปลง เป็นกลยุทธ์ว่า ตรงนี้ก็คือต้องเข้าแล้วก็ เก็งกำไรดูนะครับ ว่าท่านจะสามารถอดทนและทำกำไรขึ้นไปถึง สองร้อย บาทได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ มานะครับ BEM นะครับ BEM นะครับ จังหวะตอนนี้ของเขานั้นมี ถ้าพูดถึง สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ สี่จุดเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี พี อี อยู่ สี่สิบห้าจุดแปด เท่านะครับ มี yield อยู่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มี ดี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ก็คือมีการปันผล ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ สำหรับ BEM นั้นก็ ดูวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อยู่ที่ราคา แปดบาทหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่ากำแก้มกำแก้มกำไรก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ไปดูว่าเขาจะทำกำไรให้กับตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่กำลังเลือกข้างแล้วก็เปลี่ยนเทรนนะครับ กำลังจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็น จังหวะ sideway down ใช่ไหมครับ ราคาเทรนของเขา แต่ว่า ในโอกาสถ้าเกิดเขาสามารถ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วยืนอยู่เหนือเส้น linear regression ถึงราคาไปที่ประมาณ แปดบาท เก้า บาท เขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ กับกับเทรนจากขาลงนี้เป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าจุดแรกๆของต้นเทรนนะครับ ราคาต้นเทรนก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด จุดกว่าๆนะครับ หรือ แปดจุดหกห้า ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ราคาเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ไปที่ เก้า บาทนะครับ สำหรับตัว BEM นะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ นะครับกำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราดูแค่ สอง ตัวที่เป็น indicator นะครับ ส่วนตัวที่เป็น volume นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้าไป สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ล้านนะครับ billion นะครับ แล้วก็นักทุนต่างประเทศยังไม่ได้ความสำคัญยังไม่เข้านะครับ แต่ว่านักทุนชาวไทยนะก็ มี volume เข้าไป สิบแปด สิบแปดจุดสี่ศูนย์ billion นะครับ ฉะนั้นแน่นอนถ้าเราดูจากตัวนี้ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็ยังอยู่ห่างจาก Overbought เพราะฉะนั้นราคาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปถึง เก้า บาทได้อีกนะครับสำหรับตอนจังหวะนี้นะครับ เพื่อยืนยันว่าจังหวะของเขาจะเป็น sideway up หรือเปล่า เราต้องไปดู time frame week นะครับว่าจังหวะของมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ใช่ไหม ปรากฏว่าได้ใช่นะครับ เพราะว่าโอกาสของเขานั้น จะยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน ก่อนที่ย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไปทำไมถึงไม่ทะลุเลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามีกำลังมีกำลังหรือมี volume พอหรือเปล่าที่จะทะลุขึ้นไป เพราะอะไรครับ เมื่อไรก็ตามที่เขาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะพุ่งแล้วก็ชนแล้วก็ย่อตัวลงมาอาจจะสะสมพลังจากตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็สามารถพุ่งทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ หลังจากที่เขาชนรอบแรกแล้วนะครับ รอบที่สองนี้ก็สามารถพุ่งทะลุขึ้นไป ถ้าเขาไม่สามารถพุ่งทะลุขึ้นไป เขาก็จะย่อตัวสะสมพลังอีกรอบหนึ่งแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปที่ สิบ บาท หรือ เก้า บาทนะครับสำหรับตัว BEM ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับ time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า time frame week ขาขึ้น time frame day จังหวะของเขาก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไปเป็น time frame คือเป็นเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ภาพใหญ่ๆ โดยรวมบอกว่าตอนนี้สามารถที่จะพลิกพลิกพลิกเทรนจากขาลงให้เป็นขาขึ้นได้ เพราะว่า เดิมทีนั้น time frame week เป็นเป็นจังหวะ sideway up อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะ follow ตามจังหวะขาขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ BEM ตอนนี้ราคาที่หกไปที่ แปดจุดหกห้า นะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ เก้า บาทนะครับสำหรับ BEM นะครับ ก็เรียนให้ทางทุนได้ทราบเอาไว้ นะครับ แล้วทางทุนก็ลองพิจารณาดูเก็งกำไรดูนะครับว่าถ้าเข้าที่ แปด บาทโอกาสไป เก้า บาท ถ้าไป เก้า บาทก็จะได้กี่บาท ก็อยู่ที่ท่านนักทุนพิจารณาวางกลยุทธ์เอานะครับ ถัดมานะครับ BTS นะครับ BTS ก็ดูจาก สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกอยู่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปได้อย่างงดงามนะครับ มี พี อี อยู่ ห้าสิบสามจุดสี่สอง เท่า มี yield อยู่ตั้ง สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียว มี อี พี เอส นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็ถือว่าพอได้นะครับ ราคาที่ เจ็ด บาทนะครับ ก็ก็ใกล้ๆกันกับ BEM เมื่อสักครู่สำหรับ BTS ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปดูการเคลื่อนตัวของราคานะครับอันนี้เราแค่ ดูแบบคร่าวๆนะครับแล้ววิเคราะห์แบบคร่าวๆนะครับจังหวะของเขาก็คือเมื่อต่ำสุดก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับจังหวะนี้ก็คือจังหวะทำกำไรนะครับเมื่อเขามีต่ำตรงนี้แล้วก็ มีแรงช้อนตรงนี้ก็จะสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปที่ด้านบนแล้วก็ไปชนเส้นสองร้อยวันตรงนี้ ถ้าชนครั้งแรกเขาจะมีการย่อตัวลงมาเพื่อสะสมพลังก่อนพุ่งทะลุขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแกนตอนนี้ sideway down ให้เป็น sideway up นะครับ ตอนนี้มีมีหุ้นหลายตัวที่เรามองว่าครึ่งปีหลังเรามีโอกาสที่จะพลิกกลับขึ้นไปทำกำไรนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้อย่างมโหฬารตัว BTS ก็เข้าใจว่าจะขึ้นไปที่ เจ็ดจุด เจ็ด จุดหรือ แปด จุดก็ได้นะครับราคาก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปจาก indicator ที่เราดูอยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบหก แล้วก็ MACD ยืนอยู่เหนือเส้น Zero แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับถือว่าเป็นจังหวะบวกและ sideway up ขึ้นไปนะครับราคาตัวนี้ก็น่าจะเข้าเก็งกำไรได้นะครับ ที่เข้าตอนนี้ที่ราคา เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับแล้วราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ เจ็ดจุดเก้าแปด จุดนะครับ หรือจุดจุดแปดบาทนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก แท่งเทียนก็จะเห็นว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างแล้วก็ คือเขาเขามีการตัดสินใจคือ doji นะครับก่อนหน้านั้นเมื่อวานนี้มี doji นะครับก็คืออาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็น doji ที่บอกว่าราคาจะ sideway up ขึ้นมานะครับแล้วราคาก็ sideway up ขึ้นมาได้ได้ดังคาดนะครับแล้วก็ แม้ว่าจะมี volume เข้าไปเล็กน้อยครับ สิบสี่จุดสองสาม million นะครับ แต่นักทุนต่างประเทศยังคงไม่เข้านะครับแต่ว่าน่าจะเข้าในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอสรุปนักทุนเข้าในต่างประเทศเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็รอดูนะครับว่าถ้าเกิดท่าน ให้ความสำคัญกับนักทุนต่างประเทศว่าเข้าไม่เข้าเราก็จะลุ้นไปด้วยกันกับนักทุนต่างประเทศก็เวลา สิบเก้านาฬิกาคืนนี้รอติดตามสรุปบทสรุปได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็เก็งกำไรที่หนึ่งที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ แล้วก็ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ เจ็ดจุดเก้าแปด อันนี้คือ ระยะเวลาสั้นๆในการที่จะเก็งกำไรสำหรับ Day Trade นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็น นักเก็งกำไรเป็นช่วงๆนะครับก็ ดูใน Time Frame Week นะครับว่าจะมีโอกาส Sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงมีโอกาส Sideway up ขึ้นไปแล้วตอนนี้จังหวะราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วมันเรียกมันกำลังเลือกข้างก็คือ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน เพื่อเป็นการกำหนดว่า ให้คุณเลือกข้างนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกข้าง ข้างบนคุณก็จะ sideway ราคาขึ้นไปด้านบน แล้วก็จะค่อย sideway ออกไป แล้วก็เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression จากตอนนี้ sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไป ถือว่าครึ่งหลังของปีนะครับ ราคาของ BTS ก็เริ่มจะเห็นผลแล้วก็ โอกาสที่จะทำกำไรนั้นมีมาได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองเข้าเก็งกำไร แล้วก็ถือถือไปให้ทำกำไรให้ได้สูงสุดเท่าที่ท่านอดทนถือทำได้นะครับ แล้วก็เอาใจช่วยท่านนักทุนนะครับ อันนี้ก็คือจังหวะของ B BTS นะครับ ก็เป็นจังหวะแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า จะทำยังไงได้นะครับ กับการที่เขา เคลื่อนตัวแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้เขาก็มี Money In เข้ามา ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็มี Value อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม เอ็ม นะครับสำหรับ BTS นะครับ ถัดมานะครับ Delta นะครับ Delta นะครับ Delta เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เขาร่วงลงไปหลุด หนึ่งร้อย บาทเมื่อไปไม่นานนี้นะครับ เราก็เหมือนจะมี cash บงลง cash balance เข้ามานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ ลบอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ากำลังจะค่อยๆเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคาของ พี อี นั้นก็อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเก้าสาม เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ yield ถ้าเกิด หนึ่ง น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังไม่ดีนะครับในการที่จะทำเงินทำงานในขณะนี้นะครับ โดยมี อี พี เอส นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า มันก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับในความสามารถในการทำกำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ก็ถือว่าไม่มากไม่มายเท่าไหร่ แต่ว่ามีมีการปันผลอยู่ที่ สี่ บาทนะครับในราคาที่อยู่ที่ เก้าสิบสาม บาท ก็ถือว่าเหมาะเจาะหรือ ราคาที่กำลังเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดไปไปเทียบกับบางตัวอย่างอย่าง SCB อย่างนี้นะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับเรายกตัวอย่าง SCB หนึ่งร้อยเจ็ด บาท แต่เขามีการปันผลตั้ง ห้าจุดหนึ่งเก้า นะครับคือต่างกว่ากัน หนึ่ง บาทนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ต่างกว่ากันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็มากกว่า เจ็ด บาท แต่ก็ คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทมากกว่า Delta อยู่ที่ เก้าสิบสาม ก็คือมากกว่า สิบกว่า สิบกว่า สิบกว่าบาทนะครับ แต่ว่ามีเงินปันผลก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็คือ สี่ บาทกับ ห้า บาทนะครับ มันสำคัญก็คืออยู่ดูที่เดลเดลเดลอยู่ที่ yield แล้วก็อยู่ที่ อี พี เอส นะครับตัวตัว SCB นี้มีมีดีกว่านะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มจังหวะขาขึ้นกว่า ถ้าให้เลือก สอง ตัวนี้เราก็ขอแนะนำท่านก็ควรพิจารณา SCB เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต่างเงินต่างกันกันนิดหน่อยนะครับเราก็ลงทุนมากกว่ากันนิดหน่อย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นคงมี อะไรหลาย ๆ อย่างที่ดูดีกว่านะครับแล้วก็มียิวมีอะไรมากกว่าอะไรต่าง ๆ นานา เราสนใจตรงอ่า fundamental ตรงนี้บวกกับ technical นะครับซึ่ง ตัว SCB นี่ก็ถ้าเข้าไปดูในกราฟก็จะเห็นว่าเขาเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับ จังหวะถัดไปก็คือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็กราฟล่าสุดของเขานะครับ กราฟล่าสุดของเขานั้นก็บ่งบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เป็น doji แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าราคาก็ดูจากจังหวะแล้วก็จังหวะต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ มีโอกาส sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับตัว SCB ก็จะทำกำไรให้กับทุกคนได้ไปต่อเนื่อง เพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นี่คือ สอง จุดสำคัญที่เราให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เนื่องจากว่ามีไส้เทียนแล้วก็แท่งเทียนที่เป็น doji มีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปต่อ แต่ว่าถ้ามันไม่ถูกคือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จังหวะขาขึ้นมันจะมีคือเราเปรียบเทียบได้ว่ามันจะขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นจังหวะบวก แต่ว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นก็ยังเป็นจังหวะขาลง เพราะฉะนั้นเราแทงทั้งขาขึ้น หกสิบ แทงขาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ท่านก็ลองอ่า compare ดูแล้วก็ชั่งใจดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้เราดูข้ามมา สามสี่ ตัวนะครับไปดู DELTA มันจะเป็นจังหวะอะไรกันต่อนะครับ DELTA เขาก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่แต่แต่นะครับ ลองดูกันใหม่อีกทีนะครับ จังหวะของ DELTA ก็คือเขาขึ้นถึงจุดสูงสุด แล้วเขาร่วงลงมานะครับเขาร่วงลงมาเปิดเป็นสีแดง ก็หมายว่าราคาจะลงต่ำมาได้อีก แล้วยังราคาเขาลงมาแล้วนะครับ ลงมาแต่ว่าเขายังไม่ลงไม่สุดนะครับเขามีเส้นสองร้อยวันรออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาลงมาชนเส้นสองร้อยวันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อย่างรุนแรง แต่ว่าตอนนี้จังหวะของเขาก็คือกระโดดลงมาแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัว turnaround เล็กๆ สั้นๆ ก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ก็อาจจะเป็นชนิดตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่การเคลื่อนขึ้นที่ขึ้นลงลงนั้นขึ้นลงจังหวะนั้นไม่ลงมาลงมาที่จุดต่ำสุดของตัว linear regression ซึ่งปกตินะครับ มันจะขึ้นสูงสุดแล้วลงต่ำสุดที่ linear regression อย่างแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ลงมาจุดต่ำสุด มันจะเด้งกลับขึ้นไปในทันทีนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้นมีโอกาสเป็นไปได้อย่างไรนะครับ ถัดมานะครับ CPALL นะครับ CPALL เป็นจังหวะอะไรครับสามเดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกทะลุขึ้นไป หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มี พี อี อยู่ สี่สิบ เท่า มี yield อยู่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็มีการปันผลอยู่ตั้ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้มีการปันผลมากกว่าปตทนะครับ คือเราให้ดูเปรียบเทียบกับปตทแล้วกันนะครับ ปตทนั้นก็ราคาราคาน้อยกว่า แต่ว่าให้ ให้การปันผลมากกว่านะครับปตทนั้น สามสิบสาม บาทหรือ สามสิบสอง บาท ปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วน CPALL นั้นราคามากกว่ากันตั้งครึ่งหนึ่ง หกสิบสอง บาท อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของท่านนักทุนนะครับ ท่านจะลงทุนมาก สองเท่าของปตทเพื่อให้ได้ผลกำไร การปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือท่านจะลงทุน จาก สอง เท่าของ พี ซี พี พี ซี CPALL ก็ไปลงทุนปตทก็ได้ปันผล แล้วแต่ท่านนักทุนจะ compare นะครับว่าตัวไหน ให้การปันผลที่ดีกว่ากับการลงทุนของท่านนะครับ อันนี้เราก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับ เราไม่ได้ไปไปด้อยค่าหรือไปอะไรค่าต่างๆนานานะครับ เพราะว่าจริงๆหุ้นแต่ละหุ้นนะมันจะมีมันแล้วแต่คนชอบแล้วเป็นสไตล์ของใครของมันนะครับ ว่าการเล่นหุ้นเนี่ยมันเป็นสไตล์นะครับว่า ไม่ใช่ว่าเราต้องการการผลการตอบแทน แต่ว่า มันมันได้ได้ผลผลจากราคาได้ได้การตอบแทนจากอื่นๆได้มากมายแล้วแต่คนจะคิดเอานะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ CPALL เป็นจังหวะอะไรครับ เข้าไปดูหน่อยนะครับ จังหวะเขาก็จะเป็นกำลังจังหวะที่จะพุ่งทะลุเส้นสองและวันนะครับ ก็ขอให้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับเขาเป็นแท่งเทียนที่เป็นโดจิยาวอยู่ด้านล่าง เหมือนกันนะครับ ในวันถัดไปก็อาจจะราคาพุ่งเลยเส้นสองและวันทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปที่ หกสิบห้า บาทในที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกำไรโดยที่เราไม่เอาไอ้ตัวการปันผลเข้ามานะครับ ดูที่จังหวะของการขึ้นเคลื่อนที่ของเขา ก็ดูเหมือนว่า โอกาสที่จะพุ่งทะลุนั้นก็มีโอกาสนะครับ โดย เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็มีการย่อตัวไซด์เวย์ด้านข้าง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น zero นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเขาปรับตัวแล้วพุ่งทะลุขึ้นไปได้ ก็จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ในจังหวะสั้นๆนี้นะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ ถัดมาน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้คือ EA นะครับ วันนี้ลดลงไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ทำไมถึงลงไปเช่นนั้นนะครับ เราก็มาดู fundamental ของเขานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเขาบวกขึ้นไป แปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกทะลุขึ้นมาทีเดียวนะครับ มี พี อี อยู่ ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ นะครับ มี ยิว อยู่ ศูนย์จุดห้าสาม มี ยิว น้อยไปนะครับ มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหกสอง แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีการปันผล ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ไปดูจังหวะของเขาเป็นจังหวะทำกำไรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จากจังหวะนี้คือเขาอ่าถ้าเราปกติก็คือว่าจากต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุดเสร็จ ทีนี้จังหวะถัดไปเขาก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป โดยดูนะแท่งเทียนล่าสุดเขาก็จะเป็นโดจิ โดจิก็คือแท่งเทียนที่กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อนะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอ้สองตัวนี้เป็นโดจิถ้าเกิดเรา follow ตามเซต มันก็จะบวกขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราก็อ้างอิงจากการขึ้นของเซตด้วยนะครับ แสดงว่าวันนี้ถ้าเซตปิดบวกนะครับ ราคาของตัว EA นี้ก็มีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปที่ชนที่ linear regression สูงสุดนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ยัง sideway ด้านข้างเริ่มต้นที่ สี่สิบ พุ่งขึ้นไป ยังสามารถพุ่งขึ้นไปได้อีก แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะสวยงามที่กระคังราคาจะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ EA ก็จะ sideway ขึ้นไป แต่ถามว่าจะจะเปลี่ยนแกนหรือจะเปลี่ยนจาก sideway down ให้เป็น sideway up ได้ได้รวดเร็วหรือเปล่า ถือว่าอีกนานนะครับ เพราะอะไรครับ M เส้นสองร้อยวันยังอยู่ห่างจาก จากราคาการเดินทางขึ้นไป เพราะถ้าเกิดเขาจะค่อยๆ sideway เขาต้อง ถ้าจะเปลี่ยนทิศทางเขาจะต้องขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันก่อนแล้ว sideway ออกไปด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป อย่างนี้ถึงจะเป็นจังหวะขาขึ้นไปของ EA ได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่า ราคาของเขายังอยู่ห่างจากเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ไปดู time frame week ถ้าเป็น sideway down ก็ยังคงเป็นจังหวะ โอ้จะเป็นจังหวะที่ยังคงกว่าจะขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น time frame frame week ตอนนี้ก็ถือว่า กำลังจะกลับตัวขึ้นไปทำกำไรนะครับ เพราะอะไรครับ เขาเป็น doji นะครับเขาเป็น doji สำคัญคือ doji มันจะเป็นตัวตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตัดสินใจมา สอง อาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์นู้นก็ เป็นจังหวะ มีไส้เทียนยาวอยู่ในล่าง แล้วก็อาทิตย์ถัดมาก็เป็น doji กำลังตัดสินใจจะพุ่งขึ้น ถ้า week นี้นะครับ มีราคามีแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปแบบนี้ ก็หมายความว่าเป็นเป็นจังหวะ rebound นะครับสำหรับสำหรับสาม สามแท่งเทียนที่เราดูล่าสุดก็คือแท่งเทียนสีส้มแล้วก็แท่งเทียน doji จังหวะถัดมาของอาทิตย์นี้จะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นสัญญาณการ turnaround หรือ rebound ราคา sideway กลับขึ้นไป แต่ไปชนเส้นสองร้อยวัน ก็อาจจะย่อตัวลงมาแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไป ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักระยะนะครับสำหรับ EA ยังไม่ใช่การ turnaround ในช่วงจังหวะนี้ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเก็งกำไรแล้วก็ต้องการ เก็งกำไรได้ผลก็คือเข้าในช่วงช่วงจังหวะระยะเวลานี้ เราก็ต้องกัดฟันทนถือนะครับ ต้องทนถือเพราะว่า EA นั้นยังคงสามารถที่จะทำกำไรกลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย บาท ได้อีกประมาณปลายปี ลองดูกันนะครับว่าปลายปีนี้ EA ราคาจะไปที่ใกล้ๆ หนึ่งร้อย บาทได้หรือเปล่า อาจจะไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับ EA ในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่กำลังจะกลับตัว กำลังนะครับ ไม่ใช่ว่าฟื้นตัวนะครับ จังหวะมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดที่จะกลับฟื้นตัวไป ก็ยังคงต้อง บอกว่าต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ด้านข้าง เอ็ม เอ ซี ดี ยังต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มาใกล้เส้น zero หรือพุ่งทะลุเส้น zero จังหวะนั้นคือการกลับตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราลากเส้นนะครับ ลากเส้นสามเหลี่ยมนะครับ ก็ต้องดูว่าราคามันถ้ามันพุ่งทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะ กำลังกลับตัว เพราะฉะนั้นต้อง follow ตาม ถ้าเกิดมันทะลุเส้นตรงนี้ขึ้นไป เราต้องซื้อ follow ตามนะครับเรียนให้นักทุนได้พิจารณาดูนะครับว่าจากขอบเขตทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่เราเรียนมานี้ มันจะมีโอกาสอย่างไรเกิดขึ้นกันแน่นะครับ วันนี้ก็พูดกันเมื่อเยอะยาวตั้งเกือบ สิบ ตัวนะครับสำหรับหุ้นนะครับ ก็เพื่อให้นักทุนได้ซื้อได้เสพเต็มๆแล้วก็ดูการวิเคราะห์ดูทิศทาง ดูเหตุผลดูต่างๆนานานะครับ แล้วแต่ที่เราจะนำมานำเสนอให้ท่านนักทุนได้นำไปใช้นำไปทำการบ้านต่อนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นสามารถนำไปใช้ปฏิบัติการเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะตัดสินใจในการลงทุนให้ได้กำไรที่สุดนะครับ ด้วยความเคารพและด้วยความปรารถนาดีจาก Channel Bangkok Stock Bangkok นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับมิตรรักแล้วก็ท่านนักลงทุนที่กรุณากดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา ก็ donate ผ่านช่อง YouTube ดีที่สุดนะครับ อย่า donate ผ่านช่องทางอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะถูกหลอกลวงนะครับ แต่ทั้งช่องทางนี้ ท่านจะจ่ายตังค์ได้ตรงๆ โดยที่ทางผู้รับก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร แล้วก็คือมันเป็นการ เขาเรียกเป็นนโยบายส่วนตัวที่ดีที่สุดนะครับ คือขอยืนยันว่าได้ตรงตัวที่สุดนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ